ผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม มีความเป็นผู้นำสูง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทะเยอทะยาน กระตือรือร้น มีความกล้าหาญ ตรงไปตรงมา ใจใหญ่ รักเกียรติรักศักดิ์ศรี รักษาภาพพจน์หน้าตาของตนเองเป็นอย่างยิ่ง ผู้ที่เกิดเดือนนี้มีความโดดเด่นในเรื่องของการติดต่อประสานงาน การบริหาร และการเป็นที่ปรึกษา เพราะฉะนั้นในหน้าที่การงานที่เหมาะสมหรือใกล้เคียงกับบุคลิกของเขา อย่างเช่นนักการเมือง ผู้นำชุมชน หรือรับราชการ ส่วนการเงิน ถือได้ว่ามีโชคทางด้านการเงินเป็นอย่างยิ่ง เงินทองไหลมาเทมา ไม่ติดขัด ส่วนเรื่องความรัก เป็นผู้ที่บูชาความรัก โรแมนติก ให้ความสำคัญในการเลือกคู่ครอง ด้านสุขภาพควรระมัดระวังเกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดตีบ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด รวมทั้งกระดูกสันหลัง เป็นต้น คลิปนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวม มิได้เจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ